สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนและผู้ติดตามทุกคน เรามาจากบริษัทหลักทรัพย์ SBI Thai Online จำกัดหรือสบายโตะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นญี่ปุ่น 3 ตัวกัน หุ้นที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้คือ บริษัท Renesas Electronics บริษัท Mitsubishi Chemical Holdings และบริษัท Hitachi เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหุ้นญี่ปุ่นกันดีมากพอแต่ไม่เป็นไร สบายโตะได้สรุปย่อเรื่องหุ้นญี่ปุ่นให้เข้าใจง่ายๆมาให้แล้วครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องทางของสบายโตะกันด้วยนะครับ หุ้นตัวแรกคือ Renesas Electronics รหัสหุ้น 6723 เป็นผู้ผลิตชิปที่กลับมาเติบโต Renesas Electronics Corporation เป็นหนึ่งในผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น โดยมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในด้านไมโครคอนโทรลเลอร์ MCU และชิป SoC System on Chip รวมถึงชิปสำหรับระบบไฟฟ้า Power Management IC ทำให้บริษัทเติบโตในตลาดได้อย่างต่อเนื่อง ความเกี่ยวข้องกับกระแสปัจจุบัน 1. Automotive และ Industrial AI ในขณะที่ Advantest มุ่งเน้นไปที่ชิป AI ประสิทธิภาพสูงสำหรับ Data Center Renesas เป็นผู้เล่นหลักในตลาดชิปยานยนต์ Automotive Semiconductor และชิปอุตสาหกรรม Industrial ซึ่งเป็นอีกขาหนึ่งที่ได้รับอานิสงส์จากยุค AI และการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี 2. ชิปยานยนต์ Renesas เป็นซัพพลายเออร์ชิปรายใหญ่ให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก โดยเฉพาะชิปสำหรับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ระบบ Infotainment และชิปควบคุมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าการเปลี่ยนผ่านไปสู่รถ EV และรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ทำให้ปริมาณชิปที่ต้องใช้ในรถแต่ละคันเพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้ Renesas มีโอกาสเติบโตสูง 3. การปรับโครงสร้างธุรกิจ Renesas ได้ผ่านการปรับโครงสร้างและเข้าซื้อกิจการบริษัทชิปต่างประเทศหลายแห่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เช่น Dialog Semiconductor IDT เพื่อขยายขอบเขตผลิตภัณฑ์จาก MCU ไปยังชิปอนาล็อกและพลังงาน ซึ่งทำให้บริษัทมีพอร์ตโฟลิโอที่แข็งแกร่ง และหลากหลายมากขึ้นการรวมธุรกิจเหล่านี้คาดว่าจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนในแง่ของการประหยัดต่อขนาด Economies of Scale และความสามารถในการทำกำไรที่สูงขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับรายงานข่าวที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยี และชิปของญี่ปุ่นพุ่งขึ้นอย่างแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา 4. การเคลื่อนไหวของราคาที่โดดเด่น ในช่วงสัปดาห์ล่าสุด มีรายงานว่าหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ของญี่ปุ่นพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และ Renesas Electronics ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ราคาหุ้นพุ่งขึ้นโดดเด่น โดยได้รับแรงหนุนจากความเชื่อมั่นในอุตสาหกรรมชิป และการคาดการณ์ว่าบริษัทจะได้รับประโยชน์จากอุปสงค์ชิปในตลาด EV และ Industrial IoT ที่ยังคงแข็งแกร่ง Renesas เป็นตัวแทนของบริษัทญี่ปุ่นที่สามารถเปลี่ยนผ่านจากผู้เล่นในประเทศไปสู่การเป็น global player ได้สำเร็จ โดยเน้นการสร้าง Embed AI หรือชิปอัจฉริยะที่ใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ นับตั้งแต่รถยนต์เครื่องใช้ในบ้านไปจนถึงโรงงานอัจฉริยะ ซึ่งเป็นตลาดที่มั่นคง และมีศักยภาพการเติบโตสูงในระยะกลาง ข้อมูลทางด้านปัจจัยพื้นฐาน Renesas ถูกมองเป็นหุ้นวัฏจักรที่มีลักษณะการเติบโตแบบ turnaround ประเด็นสำคัญในการประเมินมูลค่าคือ อัตรากำไรที่ดีขึ้น การบูรณาการกิจการที่เข้าซื้อทำให้ Renesas สามารถเพิ่มอัตรากำไรขั้นต้นและอัตรากำไรจากการดำเนินงานได้อย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับอดีต การเติบโตของรายได้ใน automotive นักลงทุนให้ความสำคัญกับรายได้จากกลุ่มชิปยานยนต์เป็นพิเศษ ซึ่งคาดว่าจะเติบโตเร็วกว่าตลาดรวมเนื่องจากจำนวนชิปต่อรถยนต์ที่เพิ่มขึ้น ความผันผวนของสินค้าคงคลัง เนื่องจากการดำเนินงานอยู่ในวัฏจักรของชิปนักลงทุน จึงต้องติดตามระดับสินค้าคงคลัง และความสามารถในการบริหารจัดการอุปทานอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพในช่วงที่ผ่านมาทำให้บริษัทมีความน่าสนใจมากขึ้น การประเมินมูลค่ามักจะใช้ PE ratio เทียบกับกลุ่มผู้ผลิตชิปอื่นๆ แต่ก็ให้ความสนใจกับ PE ratio ในฐานะบริษัทที่มีสินทรัพย์และมุ่งเน้นไปยัง EV EBITDA เพื่อประเมินมูลค่ากิจการหลังจากการรวม M&A ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของหุ้นอยู่ที่ประมาณ 2,381.4 เยนต่อหุ้น มุมมองทางเทคนิค ราคาหุ้นของ Renesas มีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างผันผวน แต่เป็นขาขึ้นระยะยาว การดีดตัวขึ้นอย่างแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัญญาณของความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่กลับมา การทะลุแนวต้าน ราคาได้ทำลายแนวต้านสำคัญทางเทคนิค ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการเริ่มต้นของรอบการขึ้นราคาใหม่ แนวรับและแนวต้านปัจจุบัน นักลงทุนควรสังเกตบริเวณราคาสูงสุดที่ทำไว้ก่อนหน้าเป็นแนวรับใหม่ และปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเพื่อยืนยันความแข็งแกร่งของแนวโน้ม ประเมินแนวรับที่ 1,800 และ 1,750 ส่วนแนวต้านที่ 1,850 และ 1,870 สัญญาณโมเมนตัม Momentum Indicator แสดงให้เห็นถึงความแรงในการเข้าซื้อ ซึ่งอาจนำไปสู่การซื้อมากเกินไปในระยะสั้น ดังนั้นควรติดตามการเคลื่อนไหวของราคาอย่างใกล้ชิด หุ้นตัวที่ 2 คือ Mitsubishi Chemical Holding รหัสหุ้น 4188 เป็นบริษัทผู้ผลิตเคมีภัณฑ์และวัสดุสำหรับยุคไฮเทค ราคาปัจจุบันต่ำกว่า 1,000 เยน Mitsubishi Chemical Holding Corporation เป็นบริษัทเคมีภัณฑ์ขนาดใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นที่ดำเนินธุรกิจหลากหลายตั้งแต่ Performance Product เช่นพลาสติกและวัสดุขั้นสูง ไปจนถึง Healthcare และ Industrial Material ซึ่งมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง ธุรกิจและส่วนงานหลักกลุ่มบริษัท Mitsubishi Chemical Group เป็นบริษัทวัสดุพิเศษที่ดำเนินงานผ่านหลายกลุ่มธุรกิจหลักได้แก่ 1. Industrial Gas ก๊าซอุตสาหกรรม ให้บริการและผลิตภัณฑ์ก๊าซสำหรับอุตสาหกรรมต่างๆ 2. Basic Material วัสดุพื้นฐาน ครอบคลุมโครงสร้างพื้นฐานปิโตรเคมี โพลีโอเลฟิน เคมีภัณฑ์พื้นฐาน และคาร์บอน 3. เมทิลเมทาคริเลต ผลิตและจำหน่าย MMA และโพลีเมทิลเมทาคริเลต PMMA 4. Specialty Material วัสดุพิเศษ ผลิตภัณฑ์ประสิทธิภาพสูง ครอบคลุมโพลิเมอร์ วัสดุคอมโพสิต เส้นใยคาร์บอน ฟิล์ม วัสดุอิเล็กทรอนิกส์ และโซลูชันด้านสิ่งแวดล้อม เช่นการบำบัดน้ำ 5. Healthcare การดูแลสุขภาพ ให้บริการด้านเภสัชภัณฑ์กลุ่มธุรกิจนี้มีการปรับโครงสร้าง และมีข่าวการขายออกไปบางส่วน 6 อื่น ๆ รวมถึงบริการด้านวิศวกรรม การขนส่ง และคลังสินค้า ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมีความหลากหลาย และถูกนำไปใช้ในหลายอุตสาหกรรมเช่นยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ อาหาร การแพทย์ และสินค้าอุปโภคบริโภค ความเกี่ยวข้องกับกระแสปัจจุบัน ห่วงโซ่อุปทานไฮเทคและ EV แม้จะไม่ได้เป็นบริษัทเซมิคอนดักเตอร์โดยตรงแต่ Mitsubishi Chemical เป็นผู้จัดหาวัสดุขั้นสูงที่สำคัญต่อห่วงโซ่อุปทานของกลุ่มไฮเทคและ EV ซึ่งสอดคล้องกับธีม AI และเซมิคอนดักเตอร์ที่กำลังเป็นกระแสในสัปดาห์ล่าสุด วัสดุสำหรับเซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ บริษัทผลิตวัสดุที่ใช้ในการผลิตแผ่นเวเฟอร์ สารเคมีบริสุทธิ์สูง และวัสดุสำหรับหน้าจอแสดงผล OLED ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยี AI การเติบโตของอุตสาหกรรมชิปในญี่ปุ่นที่ปรากฏในข่าวการลงทุนของรัฐบาลญี่ปุ่น จึงเป็นประโยชน์ต่อบริษัทในฐานะซัพพลายเออร์ต้นน้ำ วัสดุสำหรับ EV และแบตเตอรี่ บริษัทมีการพัฒนาและผลิตวัสดุที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเช่นอิเล็กโทรไลต์และส่วนประกอบอื่นๆ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเติบโตในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง การปฏิรูปธุรกิจ บริษัทกำลังดำเนินแผนการปฏิรูปธุรกิจที่มุ่งเน้นการขายทรัพย์สินที่ไม่ทำกำไร และการมุ่งเน้นไปยังกลุ่มธุรกิจ Performance Product ที่มีอัตรากำไรสูง ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพองค์กรในระยะยาว โดยบริษัทมองจะสามารถทำให้บริษัทเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ปัจจุบันตามข้อมูลตลาดล่าสุด หุ้น Mitsubishi Chemical Holdings ซื้อขายอยู่ในระดับต่ำกว่า 1,000 เยน ประมาณ 855.5 เยน ทำให้เป็นหนึ่งในหุ้นขนาดใหญ่ที่มีราคาต่อหน่วยต่ำ และได้รับประโยชน์ทางอ้อมจากกระแสไฮเทค และการฟื้นตัวของการลงทุนในญี่ปุ่น สรุป Mitsubishi Chemical เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในห่วงโซ่อุปทานด้านวัสดุขั้นสูงที่เป็นรากฐานของยุค AI และ EV โดยมีข้อได้เปรียบด้านราคาหุ้นที่ต่ำกว่า 1,000 เยน ข้อมูลทางปัจจัยพื้นฐาน Mitsubishi Chemical มีลักษณะเป็นหุ้นวัฏจักร และหุ้นพื้นฐานการประเมินมูลค่าต้องพิจารณาวัฏจักรของราคาสินค้าโภคภัณฑ์และอุปสงค์ของลูกค้าปลายทางเป็นหลัก อัตราส่วน PB ที่ต่ำ โดยทั่วไปหุ้นกลุ่มเคมีภัณฑ์และวัสดุมักซื้อขายที่ PB ต่ำแต่การที่บริษัทมีการปฏิรูปธุรกิจ และมุ่งเน้นกลุ่ม Performance Product ทำให้นักลงทุนคาดหวังว่า ROE จะดีขึ้น และทำให้ PB กลับสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ ความผันผวนของต้นทุน กำไรของบริษัทมีความอ่อนไหวต่อราคาพลังงานและวัตถุดิบเช่นน้ำมัน นักลงทุนจึงต้องติดตามแนวโน้มราคาน้ำมันอย่างใกล้ชิด การเติบโตในกลุ่มไฮเทค การเติบโตในกลุ่มวัสดุสำหรับเซมิคอนดักเตอร์และแบตเตอรี่คือปัจจัยขับเคลื่อนมูลค่าในอนาคตการประเมิน จึงให้น้ำหนักกับส่วนงานธุรกิจที่มีอัตรากำไรสูงนี้มากขึ้น โดยมีราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 905 เยน มุมมองทางเทคนิค ราคาหุ้นของ Mitsubishi Chemical มักเคลื่อนไหวตามวัฏจักรเศรษฐกิจโลกและราคาน้ำมันในทางเทคนิค แนวโน้มด้านข้าง ราคาหุ้นส่วนใหญ่เคลื่อนไหวในกรอบด้านข้าง โดยมีแนวโน้มการฟื้นตัวเป็นระยะ แนวรับและแนวต้าน แนวรับสำคัญคือบริเวณ 800 เยน ซึ่งเป็นจุดที่ราคาไม่ควรหลุดทะลุลงไป ซึ่งหากหลุดมีโอกาสลงทดสอบแนวรับถัดไปที่ 750 เยนได้ในขณะที่แนวต้านสำคัญคือบริเวณ 950-1,000 เยน ซึ่งหากสามารถทะลุ 1,000 เยนขึ้นไปได้จะเป็นสัญญาณยืนยันการฟื้นตัวของแนวโน้มขาขึ้นรอบใหม่อย่างชัดเจน การสะสมราคา การที่ราคาเคลื่อนไหวในระดับต่ำกว่า 1,000 เยน เป็นเวลานานอาจบ่งชี้ถึงช่วงของการสะสมหุ้นก่อนที่จะมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ หากผลประกอบการดีขึ้นอย่างยั่งยืน นักลงทุนที่ใช้เทคนิคควรจับตาดูรูปแบบการเคลื่อนไหวของราคา และปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นเพื่อยืนยันการทะลุแนวต้านสำคัญ หุ้นตัวที่ 3 คือ Hitachi รหัสหุ้น 6501 เข้ากับทีม AI และการร่วมมือกับ OpenAI Hitachi เป็นกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นที่มีประวัติยาวนาน และมีบทบาทสำคัญในหลากหลายอุตสาหกรรม ตั้งแต่ระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและคมนาคม ระบบอุตสาหกรรมดิจิทัล ไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และโซลูชันด้านไอทีปัจจุบัน Hitachi กำลังเปลี่ยนผ่านตัวเองให้เป็นผู้นำด้าน Social Innovation Business โดยเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลและ AI เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม ปัจจุบัน Hitachi ได้จัดโครงสร้างองค์กรออกเป็น 5 กลุ่มธุรกิจหลักไม่รวมกลุ่มอื่นๆ 1. ระบบและบริการดิจิทัล 2. พลังงานสีเขียวและการขับเคลื่อน 3. อุตสาหกรรมที่เชื่อมโยง 4. ระบบยานยนต์ 5. ธุรกิจอื่นๆ เหตุผลที่น่าสนใจจากกระแสข่าวล่าสุด ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ต้นเดือนตุลาคม 2568 หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและชิปในญี่ปุ่นได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะหุ้นฮิตาชิ ซึ่งมีข่าวใหญ่เกี่ยวกับการประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับ OpenAI ผู้พัฒนา ChatGPT ข่าวนี้ส่งผลให้ราคาหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในตลาดญี่ปุ่นพุ่งขึ้นอย่างคึกคัก เนื่องจากนักลงทุนมองว่าความร่วมมือดังกล่าวจะเปิดโอกาสฮิตาชินำเทคโนโลยี Generative AI ที่ล้ำสมัยของ OpenAI มาประยุกต์ใช้ในธุรกิจ และโซลูชันด้านไอทีและอุตสาหกรรมของตนเอง ฮิตาชิมุ่งเน้นการขยายธุรกิจด้านไอทีและดิจิทัล โดยมีแพลตฟอร์ม Lumada เป็นหัวใจสำคัญในการนำ AI และ IoT มาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานให้กับลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นการผลิต พลังงาน การเงิน และการขนส่ง การผนึกกำลังกับ OpenAI จึงไม่ใช่เพียงแค่การนำ AI มาใช้ภายในองค์กรเท่านั้น แต่เป็นการยกระดับข้อเสนอโซลูชัน Lumada ให้มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูล การตัดสินใจอัตโนมัติ และการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆให้กับลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับเมกะเทรนด์ของโลกที่ขับเคลื่อนด้วย AI และ Big Data การที่ฮิตาชิซึ่งเป็นบริษัทเก่าแก่ของญี่ปุ่นสามารถปรับตัว และจับมือกับผู้นำด้าน AI ระดับโลกอย่าง OpenAI ได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเป็นผู้เล่นสำคัญในยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง นอกจากนี้ค่าเงินเยนที่อ่อนตัวยังเป็นผลดีต่อธุรกิจของฮิตาชิที่มีสัดส่วนรายได้จากต่างประเทศสูงอีกด้วย ข้อมูลด้านพื้นฐาน แม้ว่าฮิตาชิจะเป็นหุ้นที่มีมูลค่าตลาดสูง แต่บริษัทมีอัตราส่วนราคาต่อกำไรที่อยู่ในระดับที่นักลงทุนยอมรับได้ และมีการปรับปรุงเมื่อเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีระดับโลก อัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีของการบริหารจัดการทุนที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้บริษัทมีการจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ โดยมีนโยบายการจัดสรรกำไรที่โปร่งใสให้กับผู้ถือหุ้นการที่บริษัทมุ่งเน้นธุรกิจที่มีมูลค่าเพิ่มสูงอย่างโซลูชันดิจิตัลและ AI จะช่วยเพิ่มอัตรากำไรในระยะยาว และสนับสนุนการเติบโตของรายได้ให้มั่นคงยิ่งขึ้นความร่วมมือกับ OpenAI เป็นปัจจัยพื้นฐานใหม่ที่ช่วยยกระดับศักยภาพในการแข่งขัน และสร้างมูลค่าเพิ่มในสายตาของตลาดโลก ราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ 4,794 เยน มุมมองเทคนิค จากข่าวความร่วมมือกับ OpenAI ที่เพิ่งเกิดขึ้นหุ้นฮิตาชิมักมีปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่น และราคาปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ การทะลุแนวต้านสำคัญจากข่าวดีมักจะดึงดูดนักลงทุนกลุ่มโมเมนตัมให้เข้ามาในตลาดมากขึ้น สัญญาณทางเทคนิคที่ควรพิจารณาคือการเคลื่อนไหวของราคาหลังจากการประกาศข่าว หากราคาสามารถยืนเหนือระดับแนวต้านเดิมได้อย่างมั่นคง เกิดรูปแบบการทำฐานที่แข็งแกร่ง ถือเป็นสัญญาณที่ดี อย่างไรก็ตามนักลงทุนควรเฝ้าระวังการปรับฐานตามปกติหลังจากการวิ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติในกลุ่มหุ้นที่ตอบรับข่าวสารสำคัญ การใช้เครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิค เช่น RSI จะช่วยบ่งชี้ว่าราคาอยู่ในโซนซื้อมากเกินไปหรือไม่เพื่อประกอบการตัดสินใจเข้าซื้อ โดยมีกรอบแนวรับที่ 4,400 ถึง 4,350 เยน และกรอบแนวต้าน 4,500 ถึง 4,550 เยน ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่าง 3 หุ้นญี่ปุ่นที่เรานำมาแนะนำให้เพื่อนๆนักลงทุนรู้จักกัน ถ้านักลงทุนท่านไหนที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศสามารถลงทุนกับสบายโตะหรือเข้ามาดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ sabaito.co.th หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับการอัปเดตใหม่ๆจากสบายโตะ